อันนี้เอาไปให้เลย แต่ไม่
อันนี้ให้จุไป จุไปดิ จุไปดิ
อันนี้เป็นวิดีโอเราเปลี่ยนใหม่
โอ้ยเหี้ยเหี้ยนี่บาร์
สรุปแมวกลับบ้าน
ที่ไหน
สรุปแมวกลับบ้าน
เอาไป
ก็ถ้าผม
เอาทำไมไม่เอาอันนี้ไปหาแล้วไป
ไอจุ
แม่ไป
เอาวันนี้ไปเปา
ไอจุไอจุอย่าเฉยนี้อย่าเฉย
อีกแล้ว
นี่นะคะ งานห้องนี้นะคะ เยอะมากเลยค่ะดูเวทีมอมากเลยค่ะ
นี่อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
นี่ตรงหน้าตัวเป้า
ตรงหน้านี้นี่
อะไรให้ดูอะไรให้ดูอะไรเปิดมา
ตรงนี้ไม่เปื้อนตรงนี้เปื้อน ไปทำอะไรไปซ้อมคนมาแล้ว
ตรงหน้าตัวเป้า
ตรงหน้าตัวเป้า
ที่อยู่ข้างหน้าสุด อยู่หน้าเป้า เดี๋ยวเราใหม่ดิ
มึงอยากกันซีนเพื่อนดิ ไอ้เหี้ย
โคตรเกิดเลย
กูไปโรงอาหารมา
ตัวอะไรอ่ะ
ใครดีสิ
ตึงอ่ะตึงอ่ะมึงอย่าบัง
เราเตรียมตังค์ไว้อยู่แล้วว่าจะให้
โอ้โอ้ขอโทษ ขอโทษ
3 โมง
อยากรังแกไม่ลงเลยไม่ลงอยู่ในใจนะ
นี่เปลี่ยนสีไวจัง
ตายเลย
อาจารย์
แต่ยังไม่
อาจารย์
ยังยังยัง
เฮ้ยไป
อันนี้ของใครดีกว่า
ไปนะ
อลิกิปัส
ไม่ได้
ทำไม
ทิ้งแหลกเลยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
นี่
ไม่ไม่
มันตายดิ มันตายวางอยู่ตรงนู้นจ้ะ
แสดงว่าผมก็กลับมา
ถ้าแม่ไข่
ไม่มีอะไร ไอ้แล้วไม่มีใบลา
นู่นไอ้ ห้อง
แล้วตอนปิดเทอมก็ต้องไปสอบแล้ว
ไม่
เฮ้ยเอามาจากไหนอ่ะ เขาให้แกะออกไง น่ารักมากเลยทุกคนจริง
เหมือนตัวจริงอะ
ใครคะเนี่ยใครคะเนี่ย
แกะออกแล้วเพิ่มหน้าแกะใหม่อ่ะ
ใครคะเนี่ย
เอ้ยเล่นกับกำแพงก็ได้ค่ะ
ไม่เล่นด้วยไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
ไม่เอาได้คืน ไม่เหมือนบอลนะ
ทำไมไม่เชื่อมันยกอ่ะ
เอานี้ไปด้วยทุกคน
เฮ้ย เรียกก่อนเรียกมาก่อน
เฮ้ยเอาไปด้วย เก็บไว้ใช้ที่บ้าน
โอ้พี่แกก็ตึงเกิน
ไปเก็บไว้ใช้ที่บ้าน
เจออย่างนี้ไปไม่เป็นแล้ว
เก็บตู้เต้ทำไมอ่ะ
อยู่ไหนอะ